จากพื้นฐานความจริงที่ว่าร่างกายของคนเราคือกลุ่มก้อนของเซลล์และร่างกายที่แข็งแรงย่อมประกอบด้วยเซลล์ที่แข็งแรงแต่ในขณะที่ร่างกายมีการเสื่อมและสึกหรอตลอดเวลาจากโรคภัยต่างๆ การใช้ชีวิตการกินและสภาวะแวดล้อมที่เป็นพิษร่างกายจะเริ่มส่งสัญญาณเตือนเราเช่นเจ็บป่วยง่ายขึ้นอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายนอนไม่หลับ ปวดหัว วิงเวียนตลอดจนอาการอื่นๆที่รู้สึกว่าร่างกายไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและทำให้เกิดโรคเรื้อรังซึ่งเกิดจากความเสื่อมสะสมต่อเนื่องยาวนานในร่างกายและยากต่อการรักษาให้หายขาดโรคเรื้อรังดังกล่าวนอกจากจะเป็นสาเหตุในการเสียชีวิตสูงสุดแล้วยังผลอย่างมากต่อคุณภาพชีวิตทำให้ขาดประสิทธิภาพในการทำงานและเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาสูง ดังนั้นเราจึงขอแนะนำตัวช่วยสำคัญในการฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อมด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่ผ่านงานค้นคว้าวิจัย Alpha Plus เป็นสารสกัดธรรมชาติ 100% จากข้าวหลากหลายพันธุ์โดยใช้กระบวนการการผลิตที่ได้รับจดสิทธิบัตรจากทั้งในและต่างประเทศเพื่อให้ได้สารอาหารชนิดพิเศษซึ่งเป็น Functional Food ที่ร่างกายนำไปใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการซ่อมสร้างและการฟื้นฟูระบบต่างๆของร่างกายที่เสื่อมลงจนทำงานผิดปกติ นอกจากนี้ยังช่วยปรับสมดุลเอนไซม์และฮอร์โมนต้านอนุมูลอิสระและขับพิษสะสมในร่างกาย Alpha Plus ใช้สายพันธุ์ข้าวที่หลากหลายและ Non-GMO ผ่านกระบวนการการค้นคว้าวิจัยเพื่อให้ได้สารฟื้นฟูร่างกายและเพิ่มพลังงานในเซลล์ใช้กระบวนการการผลิตพิเศษเฉพาะที่ได้รับการจดสิทธิบัตรในการคงคุณค่าของสารอาหารที่ต้องการซึ่งทำไม่ได้ในกระบวนการปกติ หากคุณทดลองดื่ม Alpha Plus อย่างต่อเนื่องติดต่อกันไม่ต่ำกว่า 2-4 สัปดาห์ Alpha Plus จะเข้าไปฟื้นฟูส่วนที่บกพร่องของระบบในร่างกายโดยสิ่งที่สังเกตเห็นในช่วงเริ่มต้นคือจะมีความรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าระบบการขับถ่ายซึ่งเป็นระบบการขับพิษที่สำคัญจะดีขึ้นซึ่งจะมากหรือน้อยต่างกันไปในลักษณะของแต่ละบุคคลและเมื่อทานต่อเนื่อง 1-2 เดือนก็จะส่งผลดีต่อร่างกายอย่างชัดเจนซึ่งสังเกตได้จากผิวพรรณที่ผ่องใสดูมีน้ำมีนวลมากขึ้น ถึงเวลาแล้วที่เราจะคืนสุขภาพและความสมดุลให้แก่ร่างกายด้วยผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ 100% Alpha Plus ทดลองใช้วันนี้และคุณจะค้นพบความแตกต่างจาก Alpha Plus สารสกัดธรรมชาติที่ทรงประสิทธิภาพในการฟื้นฟูสุขภาพแบบยั่งยืนจากภายใน